อ่าจากหน้าไพ่นะก็จะมีเป็นดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะน้ำกรกฎมีนพิจิกนะแล้วก็เอ่อเป็นไฟเมษสิงห์ธนูเลยนะคะ ไม่มีธาตุลมนะแล้วก็เด่นๆก็จะมีเป็นอ่า The Star นะคะราศีกุม เมษนะคะ Hierophant นะคะแล้วก็เอ่อ The Lover เมถุนแล้วก็เป็นพิจิกนะคะส่วนเด่นๆก็ มีเป็นวันอาทิตย์อย่างเดียวนะคะ ก็เอ่อมีดินน้ำแล้วก็ไฟแล้วก็จะเป็นเอ่อวันอาทิตย์ อ่ากุม พฤษภเมถุนพิจิกนะคะจากหน้าไพ่อันนี้นะคะก็ เป็นคนเก่านะมีเดทขึ้นนะอันนี้นะคะสี่เหรียญนะน่าจะณตอนนี้นะเขายังมีความเอ่อ กอดเก็บ คุณไว้อยู่นะน่าจะยังหวงหวงอยู่นะหวงหรือหวงพื้นที่หวงเอ่อสมบัติก็ได้นะถ้าเกิดว่าเคยแต่งงานกันแล้วนะก็ จะมีเรื่องของสินสมรสนะทีนี้มันมีสี่ไม้สี่ไม้ก็คือมีความเป็นคู่นะเป็นพลังงานของพวกคู่แบบ หนึ่งหนึ่งสองสองเป็น twin flame ก็ได้นะหรือว่าเคยแต่งงานกันแล้วเคยเข้าซุ้มกันแล้วหรือว่าเป็น คู่ที่เรียกว่าเคยเอ่อ มีการลงเอยกันแล้วนะแล้วก็มีการช่วยเหลือ กันเรื่องการเงินนะมีความมั่นคงการงานนะทีนี้เออเดี๋ยวค่อยไปดูนะว่าทำไมมันถึงมี Death ขึ้นทีนี้หกเหรียญนี่ก็คือมีการช่วยเหลือกันมาก่อนมีการ เอ่อขอโอกาสนะทีนี้สี่กับหกมาบวกกันสิบเหรียญมีความเป็นครอบครัวอยู่นะก็ก็แถวนี้ยังโอเคอยู่นะมีความเรียกว่าเอ่อช่วยเหลือกันเรื่องการงานการเงินความ สัมพันธ์นะก็คือแต่งงานแล้วก็ได้หรือว่าเป็นคนที่คบกันอยู่แล้วมีความมั่นคงอยู่นะเป็นระดับครอบครัวนะแล้วก็รู้จักกันดี ทีนี้เนี่ยมาหกไม้นะคะเขาน่าจะเหมือน รู้สึกได้งานหรือว่ารู้สึกได้ชัยชนะหรือเอาชนะอะไรบางอย่างอยู่นะ Queen of Cups ก็อาจจะเป็นคุณหรือใครสักคนนะที่เขารู้สึกมีผลต่อใจเขานะทีนี้มันมี Death ขึ้นมาแสดงว่าเป็นคนที่เคยจบไปแล้วหรือคนเก่านะที่ยังมีผลต่อใจเขานะแต่ว่าเขามีความรู้สึก เหมือนเขาเอาชนะ เอาชนะคนนี้หรือว่ารู้สึกอยากเอาชนะเอ่อสิ่งที่เขารู้สึกณตอนนี้นะคือคนนี้เป็นคนเก่านะ Death นะ คนเก่าที่จบไปแล้วแต่ว่าเขายังรู้สึกมีผลต่อใจเขาอยู่นะแต่การที่เป็นหกไม้แปลว่าเขาพยายามที่จะก้าวข้ามผ่านหรือว่า อยากที่จะเอาชนะตรงจุดนี้นะแล้วก็หนึ่งไม้เนี่ยเรียกว่ามี passion นะคะกำลังที่คิดที่จะเริ่มโปรเจกต์หรืองานใหม่อะไรเป็นอะไรที่รวดเร็วนะถ้าหนึ่งไม้นะ The Sun สมหวังด้วยนะคะก็ เอ่อ จะได้รับข่าวดีหรือว่าได้เริ่มอะไรใหม่ๆนะคะแล้วมาขยายด้วย Hierophant นะคะนี่เป็นไพ่คู่บุญหรือว่าแต่งงาน ได้นะ ก็ ไพ่ค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็ขวาสุดเลย The Lover นะคะ แล้วก็มีสามถ้วยกับ The Star นะ The Star ยังเป็นความหวังอยู่นะ ก็เอ่อคนนี้นะคะไม่รู้ว่าเป็นคุณหรือว่าคนเก่านะ ก็ยัง เอ่อเรียกว่าเขายังรู้สึกโอเคอยู่นะ ยังเป็นความหวังอยู่ว่าอาจจะโดดเด่นนะในด้านหน้าที่การงานของ แต่ละฝ่ายนะ ถ้าไม่ใช่เขาก็เป็นคุณนะ ก็คือ The Star ตรงนี้เนี่ยอาจจะทำงานหน้ากล้องแสงสีนะ พวกยูทูบเบอร์อะไรอย่างงี้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นพวก ไลฟ์โค้ชอะไรพวกนี้ก็ได้นะ หรือ ธุรกิจอื่นๆก็ได้นะ ที่เขาจะมีความเรียกว่ามีชื่อเสียงโด่งดังในด้าน ของเขานะ ก็จะมีงานเลี้ยงรื่นเริงนะคะสามถ้วยนะ แล้วมาต่อด้วย The Lover นะ ก็เป็นช่วงเอ่อ โปรโมชั่นนะ ช่วงหลัง Puppy Love นะ ก็จะมีเอ่อทั้งข่าวดีนะ การเริ่มต้นใหม่ แล้วก็มีงานฉลองด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะ ก็เรียกว่ามีแต่ข่าวดี หรือช่วงนี้เขาอาจจะไปเจออะไรที่ทำให้เขารู้สึกเหมือน ถูกรางวัลแจ็คพอตก็ได้นะ เพราะมันเป็น The Sun เลยนะคะ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่า เอ่อ คนใดคนหนึ่งนะ ถ้าไม่ใช่คุณก็น่าจะเป็นเอ่อคนที่เขากำลังคุยมีความสัมพันธ์อยู่ หรือว่าเป็นคนที่เขาจะเจอคนใหม่ในอนาคตก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิด คุณอยู่ในความสัมพันธ์ปัจจุบันก็ไม่น่ามีปัญหานะ ก็เรียกว่าจะมีข่าวดีหรือมีงานฉลองนะ ถ้ายังไม่แต่งจะได้ อ่า มีงานเลี้ยงนะ หรือว่าได้ไปงานแต่งงานด้วยกันนะ แล้วก็ The Lover ก็เรียกว่ายัง อ่า เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงนี้ก็ค่อนข้างดีนะ ทีนี้เนี่ยมันมาขยายด้วยสาม ถ้วยนะ ก็มองอีกมุมได้เหมือนกันนะ เพราะว่า The Lover เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของรักทางเลือก ถ้ามาขยายสามถ้วย สามถ้วยคือมากกว่าเพื่อนแต่ยังไม่ถึงขั้นแฟนนะคะ แสดงว่ามี อ่ารู้สึกพิเศษหรือเป็นแนว Friend with Benefit กับ คนนี้อยู่นะ The Star นะ ซึ่งอาจจะไม่ใช่คุณก็ได้นะ เพราะว่าฝั่งนี้เป็น เหมือนเป็นคู่กันไปแล้วเป็นแฟนกันไปแล้ว แต่งงานไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มี Hierophant ด้วยนะคะ แต่ว่า The Sun เนี่ย แสดงว่า เอ่อมีสิ่งที่เขาคาดคาดหวังไว้ แล้วก็จะได้เริ่มต้นใหม่ ทีนี้เนี่ยเอ่อมันมีหนึ่งไม้ด้วย แล้วก็มามีแถวขวาด้วย นี่ก็แปลว่า เอ่อมี รักทางเลือกตัวเลือกอีกนะคะ แล้วก็จะมีเอ่อ ลักษณะของสามถ้วยไม่ใช่แค่งานเลี้ยงฉลองรื่นเริงอย่างเดียวนะสามถ้วยคือรู้สึกแบบ friend with benefit นะคะคือมากกว่าคู่รัก แต่ว่าเหมือนเป็นคนพิเศษอะเขายังรู้สึก นะเพราะฉะนั้นแสดงว่ามีอีกคนหนึ่งเป็นไปได้นะคะแต่ยังไม่ถึงกับสามเศร้านะคะ อาจจะรู้สึกดีกับใครบางคนอยู่นะ ตอนนี้เริ่มชอบชอบ puppy love อยู่ในขณะที่ ก็มีครอบครัวหรือมีแฟนเป็นตัวเป็นตนแล้วนะก็จากหน้าไพ่รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ